ข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อเมื่อวานนี้ครับมีเหตุ
ครับผม
สิบตำรวจโทหญิงคนหนึ่งนะครับก็เป็นตำรวจพลร่มนะครับก็ไปฝึกไปฝึกแล้วก็เสียชีวิตนะ
อืม
ครับ
ขณะฝึกเลยนะฮะที่ค่ายนเรศวรนะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
อ่า ครับ
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือจมน้ำจมน้ำเนี่ยไม่ได้จมในทะเลนะ
จมในสระ
จมในบ่อในสระ
ในสระครับ
ในสระฝึกด้วย
ครับ
นะเรื่องนี้เกิดขึ้นนะพี่โก้ครับเมื่อวานนี้
ครับ ผู้ผู้เสียชีวิตก็ต้องอันดับแรกต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับผม
สิบตำรวจโทหญิงกนกอรภูลพุทธาครับ
อืม
เสียชีวิตขณะ
ภูลพุทธาใช่ไหม
อ่าภูลพุทธานะครับเสียชีวิตขณะที่กำลังฝึก
อืม
เอาชีวิตรอดในน้ำที่สระไอชัยจินดา
ครับ
ในค่ายนเรศวรอำเภอชวะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีฮะ
ครับ
ก็คือเสียชีวิตแล้วก็ ในระหว่างที่ในระหว่างที่กำลังฝึก
อืม
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ย ทางผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาทราบเรื่องเนี่ยก็สั่งให้ตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดเลยว่าในช่วงการฝึกเนี่ยฝึกยังไงแล้วครูฝึกดูแล
อืม อืม อืม
อ่าไอ้ทางผู้เสียชีวิตยังไงครับ
อืม
สั่งตรวจสอบแล้วก็นอกจากตรวจสอบแล้วก็ยังสั่งให้ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต
อืม
ซึ่งครอบครัวของสิบตำรวจโทหญิงกนกอรเนี่ยบ้านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ก็สั่งให้เนี่ยดูแลเรื่องศพให้เป็นอย่างดีแล้วก็นำศพกลับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า
อืม
ผม
แล้วก็ครับผม
ผมพอนึกภาพออกนะไอไอหลักสูตรการฝึกเอาชีวิตรอดใต้น้ำเนี่ยคือมันเหมือนต้องมีการพันธนาการไง
ครับ ครับ อ่าครับ
ใช่ไหมคือเราไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันยังไงอะแต่ว่าลักษณะเหมือนแบบต้องมีการเหมือนมัดอะไรหน่อย
อืม
แล้วก็ปล่อยลงไปในน้ำ
ครับ
ครับ
แล้วพยายามแก้ขึ้นมาเพื่อให้ให้ให้ตัวเองรอดชีวิต
อืมอืม
แต่ว่าสิบตำรวจโทหญิงกนกอรเนี่ยอาจจะแก้ไม่ทันหรืออาจจะสำลักน้ำแต่ว่า ความประมาทเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรว่าคนที่เขาจับตาดูอยู่หรือเปล่าครูฝึกเขาได้ดูใกล้ชิดหรือเปล่าเฮ้ยมันนานเกินมาแล้วมันอาจจะเกิดเหตุแล้วต้องช่วยทันหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย
อ่าเนี่ย เนี่ยก็ตรงตรงนี้ผบตรก็เลยสั่งให้ตรวจสอบว่ามันเกิดจากความบกพร่อง
อืม
หรือความประมาทและเหมือนว่าให้วาดภาพจำลองช่วงเหตุการณ์ที่ตรงสระชัยจินดาเลยว่าครูฝึกอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไงแล้วก็ไอ้ทางผู้เสียชีวิตตอนนี้ที่อยู่ในสระเนี่ยกำลังทำอะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างเหมือนว่าสั่งให้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากให้ตรวจสอบแล้วก็ที่สำคัญ สั่งให้ทบทวนการฝึก
อืม
ทุกกองบัญชาการนอกจากตชดแล้ว
ครับ
อืม
เมื่อวานเนี่ยของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็น เป็นกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศของตชด
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยว่าสั่งให้ทั้งตชด แล้วก็ทุกหน่วยหน่วยงานของไอ้ตำรวจเนี่ย
ครับ
ให้ไปทบทวนรูปแบบการฝึก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้
ครับ
ไอ้ทางทุกหน่วยมีการเตรียมพร้อมเรื่องนี้ยังไงเรื่องการเข้าไปช่วยเหลือระหว่างฝึกแบบนี้
อืม เพราะจริงๆเนี่ยมันอยู่ในที่ที่ปิดอ่ะอยู่ในในสระที่สระสร้างเองเนี่ยมันไม่น่าเกิดเหตุนะ
ครับ
อืมอืม
มันน่าจะช่วยทันมันน่าจะเหมือนจับตาดูให้ดีมากกว่านี้
ครับ
ครับ
อ่ะนะครับไม่ใช่ว่าไปฝึกกันกลางทะเลแล้วมันก็ดูยากลำบากถูกไหมคุณเชื่อ
อืม ครับ
ใช่
เออเนี่ยฮะเนี่ยก็กลายเป็นสูญเสียไปเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อเพื่อนนะครับเพื่อนของสิบตำรวจโทหญิงกนกอรนะพอรู้ว่า
ครับ
เพื่อนเสียชีวิตนะก็มาโพสต์
ครับ
Facebook เศร้านะครับผมอ่านนิดนึงกันแล้วกันนะ Facebook แอดจอมแจมจริงใจเจ้าค่ะนะ
ครับ
อืม
ครับบอกว่าเขาแต่งกลอนให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าเพื่อนคงจากภาคกายหายแต่ร่างชื่อเสียงสร้างคงอยู่มีผู้ปลื้มหลับเถิดหนาอย่ากังวลคนคนจะลืม
ครับ
ไปดูดดื่มสวงสวรรค์นิรันดรเนี่ยนางฟ้าติ๊กกนกอ่อน
ครับ
อืม
ผู้ตายน่าจะชื่อคุณติ๊กเนี่ยนะครับ
คุณติ๊ก ครับชื่อเล่นชื่อคุณติ๊กครับ
อ่าก็เสียชีวิตก็เสียชีวิตไปนะครับก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ